เราไปหาที่อื่นนั่งคุยกัน2 ต่อ 2ดีกว่าค่ะ
คุณปิงปองอยากจะไปต่อที่ร้านไหนครับ
งั้นไปห้องพี่ต่อเลยละกันค่ะ
อุ้ย
สวัสดีครับเพื่อนๆผม SDT กลับมาแล้วนะครับกับรายการแกะตัวอย่างเป็นต่อกับเป็นต่อ EP ที่ 26 ครับผม เรื่องราวสนุกสนานมากๆนะครับโดยเฉพาะใน EP ที่ผ่านมานะครับน้องเกรซนี่พาป่วนเลยนะฮะแล้วเธอไม่จบแน่นอนงานนี้พี่ต่อยังวุ่นวายต่อได้ครับผมแต่ความบัวยังไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรกแล้วนะครับจะเป็นแบบไหนยังไงก็คงต้องไปดูกันครับผมเรื่องราวของการแกะตัวอย่างในวันนี้นะครับเราจะมาลองดูซิว่าตัวอย่างที่ออกมานั้นมีเรื่องราวเป็นแบบไหนอย่างไรบ้างแล้วในฐานะแฟนคลับของซิทคอมเป็นต่อเราจะเดาทางกันเล่นๆสนุกๆว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกันครับผมแต่ก่อนไปรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับคุณพอใจ
อุ้ย พอใจอยู่นี่ค่ะ
ตลก5 บาท10 บาทแบบนี้แสดงว่าเมาชัวร์
ข้อสังเกตของ EP นี้นะครับเจมินไม่มาอีกแล้วครับผมว่าไปก็2 EP ที่แล้วก็ไม่มีเจมินอีกฮะและ EP นี้ก็ดูท่าทางไม่น่าจะมีนะฮะเพราะว่ามีฉากสาวๆแต่เจมินก็ไม่ได้มาครับผมแล้วพูดถึงฉากสาวๆเนี่ยนะฮะพี่หมอนพี่ทิพย์พอใจหรือแม้กระทั่งพี่ก๊อฟเนี่ยอยู่ที่มินิมาร์ทนะฮะแล้วน้องแซนก็เมาแอมาเลยครับผมทักผิดด้วยนะจะทักพอใจดันไปทักพี่ก๊อฟแต่ก็มันคงเป็นมุกตลกของเขานั่นแหละครับแกเมามาแกก็เลยพูดคุยกับพอใจฮะพอใจก็จะไปชงชาให้จะได้สั่ง
เดี๋ยวพอใจไปชงชามาให้ดื่มจะได้สั่ง
ขอบคุณนะครับที่เป็นห่วงผม เพราะคุณพอใจเป็นคนดีแบบนี้ไง ผมถึงได้ชอบคุณพอใจ
น้องแซนเนี่ยอยู่ดีๆก็พูดขึ้นมาเลยนะครับว่าคุณพอใจเนี่ยเป็นคนดีมากผมถึงชอบคุณพอใจ โอ้ตรงนี้เล่นเอาพอใจนี่ทำหน้าตาไม่ถูกเลยนะครับผมเดาว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นน่าจะเป็นเรื่องราวของก่อนหน้านี้เนี่ยน้องแซนน่าจะทะเลาะกับแฟนมาครับทะเลาะแล้วก็เลยไปกินเหล้าประชดแฟนครับผมประชดแค่นั้นมันไม่พอพอมาเจอสาวๆก็เลยประชดต่อนั่นแหละครับอยากจะจีบคนโน้นคนนี้ไปเรื่อยโดยเฉพาะรู้ว่าพอใจเนี่ยชอบตัวเองอยู่ก็เลยเอาซะเลยครับประเด็นตรงนี้เนี่ยมันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับถ้าเราไม่ได้รู้สึกดีกับใครจริงๆแล้วเราทำเพื่อประชดคนอื่นเหมือนลากคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องกับสงครามที่เราก่อขึ้นกับแฟนของเรานะฮะอันนี้นี่ไม่แมนไม่หล่อเลยนะครับและเชื่อได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นพี่หมอนพี่ทิพย์หรือแม้กระทั่งพอใจเนี่ยคงจะเรียกว่าให้บทเรียนกับน้องแซนไปอย่างแน่นอนครับผม หรืออาจจะเป็นคำสอนดีๆที่ทำให้น้องแซนเนี่ยได้สติแล้วรู้ว่าตัวเองเนี่ยไม่ควรทำอย่างนี้นะครับกลับไปรักไปดูแลแฟนของตัวเองให้ดีดีกว่านะครับดีกว่ามาเอาคนอื่นประชดแฟนตัวเองอย่างนี้ครับผมและนั่นก็คือฉากแรกที่เราเดาทางไว้ครับส่วนในฉากที่2ครับผม
ไอ้ต่อน้องเขามาหามึง
ชื่อปิงปองนะคะ
เป็นต่อครับ
เป็นเรื่องราวของพี่ยมเนี่ยบอกว่ามีสาวคนหนึ่งมาหาพี่เป็นต่อที่บางบานั่นแหละครับแล้วปรากฏว่าสาวคนนี้เนี่ยไฟแรงครับชวนกันไปที่นู่นที่นี่ไม่ไปแล้วครับไปนู่นเลยไปห้องของพี่เป็นต่อครับ
เราไปหาที่อื่นนั่งคุยกัน2 ต่อ 2ดีกว่าค่ะ
คุณปิงปองอยากจะไปต่อที่ร้านไหนครับ
งั้นไปห้องพี่ต่อเลยละกันค่ะ
อุ้ย
พอโผล่มาอีกทีพี่เป็นต่อเนี่ยถูกจับมัดไว้นะฮะแล้วดูหน้าตาของแกน่าเสียมากนะครับแต่มุมมองที่แกมองไปเนี่ยเหมือนไม่ได้มองน้องคนนี้นะฮะลืมบอกไปน้องคนนี้ชื่อปิงปองนะเหมือนมองใครอีกคนนึงก็ไม่รู้ที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะฮะแสดงว่าไม่ได้มีแค่น้องปิงปองแน่นอนอ่ะทีนี้เรามาเดาทางกันดูครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับผมอย่างแรกเลยเธออาจจะเป็นมิจฉาชีพจริงๆครับก็เรียกว่ามาอ่อยเหยื่อนะฮะแล้วสุดท้ายก็อาจจะอยากขโมยทรัพย์อยากจะได้ทรัพย์สินอะไรต่างๆเหล่านี้แหละแต่บทสรุปของมิจฉาชีพส่วนใหญ่โดนจับฮะพี่เป็นตรงเป็นต่ออะไรนี่ไม่ค่อยจะเสียทรัพย์หรอกครับผมหรืออีกทางหนึ่งเลยคือเป็นแผนของพี่ยมแผนพี่ยมเนี่ยมันมีคิดได้หลายอย่างนะคือชั่วน้อยหน่อยก็คือแค่แกล้งชั่วมากหน่อยก็คือจะเอาเงินนั่นแหละครับ <laughs> เพราะว่าจริงๆถามว่ามีเหตุการณ์ลักษณะอย่างนี้ที่พี่ยมอยากเอาเงินของเพื่อนๆด้วยการใช้แผนชั่วไหมมีฮะในอดีตมีก่อน แต่ก็ให้น้ำหนักอันนี้น้อยหน่อยฮะส่วนใหญ่น่าจะอยากแกล้งเท่านั้นแล้วคนที่ยืนอยู่ก็อาจจะเป็นพี่ยมก็ได้ครับอาจจะอยากเอาคืนเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่พี่เป็นต่อเนี่ยอาจจะไปทำพี่ยมไว้นั่นแหละครับผม เอาละครับการแกะตัวอย่างก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับเอากันสั้นๆนี่แหละครับเพื่อนๆเห็นมุมไหนและอยากเดาทางไปในทิศทางใดก็คอมเมนต์สนุกสนานกันไว้ใต้คลิปนี้ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครั
Wanna keep moving, keep my head up when I act.
บ
Head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams.